สวัสดีครับนี่ผมPKK เองนะครับ วันนี้ ผมจะมาพูดถึง patch ใหม่ของ Tarkov ครับ ตอนนี้ว่าเหมือนเป็นซีรีส์ใหม่ของผมครับ Tarkov New นะครับ ก็เราจะมาพูดถึง patch 12.11.2 นะครับ ที่เพิ่งเข้ามา เรื่องใหญ่สุดที่มีในการปรับเปลี่ยนของ patch นี้น่าจะเป็น เรื่องของ scav karma นะครับ ซึ่งตอนนี้เขามี mechanic ใหม่นะครับ เข้ามา ก็คือตอนนี้ไม่ว่าคุณออกที่ไหนของโดยเป็น player scav มันจะ เพิ่ม karma ให้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเพราะว่า mechanic ตอนนี้ก็น้อย นอกจาก ออกจากรถ ซึ่งถ้าไม่ออกจากรถก็มีการฆ่า PMC แต่บางทีลงผมเหมือนโซโตผมนะ ลง scav แล้วบางทีก็ไม่ค่อยเจอ PMC ยิงหรือบางทีก็ยิงไม่ชนะตลอด ก็ เป็นอีกหนทางหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาสำหรับการทำ karma ก็ ตอนนี้ scav ก็สามารถออก ตอนนี้ extraction ของ scav ก็จะมีขึ้นตลอดแล้วที่ต้องออกกับ PMC ที่มันต้องออกคู่กัน ซึ่ง ก็เป็นตัวเลือกที่ดีแต่ตอนนี้ใน patch นี้ผมไม่คิดว่ามันน่าจะส่งผลอะไร เพราะมันเปิดไมค์ไม่ได้ การที่เห็น scav เห็น player PMC แล้วจะไม่ยิงก็ น้อยมากเหมือนกันนะ ก็ อาจจะมีอะไรน่าสนใจมีคลิปโผล่มาบ้างผมว่า แล้วก็มีการปรับ sound ของ การตีของทันจิล่านะครับ แล้วก็มีการ sort table ของ scav ก็น่าจะมีการเปลี่ยน UI อะไรพวกนั้น แล้วก็มี quest ใหม่สำหรับผู้เล่นเลเวลสูง นี่อาจจะเป็น Daily Quest ที่นิคิต้าเคยพูดนะครับ ในพอดคาสต์ของคีมมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ที่มีเขานำมีนั่งมานั่งคุยกัน แล้วก็ ตอนนี้สามารถเปลี่ยนเสียง PMC ได้ เข้าไปในเสียง Sound Setting Tab คุณสามารถเปลี่ยน ทั้งใน เชื่อไหม ก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้เมื่อตอนออกจาก raid นะครับ ก็ เหมือนเป็นการแก้ bug ไปในตัวด้วย เพราะผมนี่มันว่าเหมือนตอน ไว้ใหม่มันมีเสียงใหม่ใช่ไหมครับ ก็เหมือนมีคนกดเลือกเสียงเหมือน USEC 2อะไรนี้ แต่ว่ามันยังเป็น USEC 1เหมือนเดิม ก็อันนี้ก็เหมือนเป็นการแก้ bug ไปในตัว แล้วก็มีการ ปรับ UI ซ่อม UI แล้วก็ ตอนนี้ Flea Market สามารถเข้าไป search ได้แล้วครับ สำหรับคนที่ไม่ถึงเวล 20 ที่เขาหมายถึงตรงไม่ถึงเวลไอตอนแบบ ที่ผมพูดถึงไอ้ Flea Market นี่คือ เหมือนปกติถ้ามัน 20 ก็จะกดเข้าไปใช้ไม่ได้เลย ตอนนี้ก็กดเข้าไปใช้แล้วสามารถ search หา item ที่แบบ ของ trader ขายไม่ใช่ของพวก player อะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้หาของใช้แต่งเหมือนแต่งปืนอะไรง่ายขึ้นเหมือนกัน ผมก็ ชอบนะ แล้วก็ตอนนี้ Dog Tag ก็จะ ไล่ตามเลเวลแทนนะครับ ถ้ากด sort แล้วก็ตอนนี้ลด 30% ของ item ใน Fence นะครับ จากถ้าคุณเป็นเลเวลสูงสุดนะไอ้ Loyalty level นะ เป็นมงกุฎ แล้วก็มี กราฟิกไอ้ setting กราฟิกอันใหม่อะ very low ก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งถ้าคนเล่นไม่ไหวอะไรเงี้ย แล้วก็มีการแก้ bug raid drop อะไรพวกนี้ ไอ้ fix the loot spawn in the locker in the chain นี่คือ ผมได้ยินว่ามันไม่ใช่เป็น อะไรมันไม่ใช่เป็น ซ่อมอ่ะ เหมือนเป็นการ nerf มั้งรู้สึก เพราะว่า เหมือน loot spawn ใน interchange มันจะมีส่วนหนึ่งของ interchange นะครับ ที่เป็น ล็อกเกอร์อยู่ ก็คลิปนี้ที่ผมเอาขึ้นตอนนี้ก็เป็นคลิปของแรมานะครับผมไปเห็นมาก็ Credit ให้แรมาครับ ผมจะทิ้งลิงก์แรมาไว้ให้ใน description นะครับ เข้าไปเช็คได้ ก็เขาพยายาม nerf จากที่ VO ก็รู้ก็ดีใช้ได้เหมือนกัน มี drop พวกริกาโรเล็กอะไรพวกนั้น แล้วก็ บางอันที่สำคัญตอนนี้ก็ ตอนนี้ที่ craft กล่องของ กล่อง scav junk box ตอนนี้ก็ จะส่งเวลาในการ craft ก็ส่งผลต่อ มีผลกระทบมาจากLoyalty level ของ Fence ด้วยนะครับ แล้วก็มี Raider ไม่สามารถวิ่งนะถ้าขาของ Raider มันสีดำ ดำแบบโดนยิงแล้วเลือดเหลือศูนย์อะไร แล้วก็ มีการปรับไม่สามารถมองทะลุเข้าไป D2 ได้มั้งของ Reserve เหมือนมันจะมี bug ที่สามารถมองทะลุเข้าไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ปรับแล้ว บางคนที่พยายามจะดูว่า มีคนแคมป์อยู่ D2 ไหมก็คงทำไม่ได้แล้ว ก็ต้องทำใจเลย ตอนนี้เขาก็มีซ่อมแอนิเมชันของปืน MK47 นะครับ เมื่อตอนมันจะทำการ double animation ของ MK17 เมื่อตอนกำลังแบบกดใช้นะครับ ก็ตอนนี้มีการแก้แล้ว แล้วตอนนี้ใน Shoreline ตรงส่วนของปั๊มที่มันมีไฟอยู่ตอนนี้ก็กลับมาทำ damage แล้วครับ ก็ ก่อนหน้านี้น่าจะไม่มีการนับ damage ผมไม่เคยเข้าไปโดนเหมือนกัน ไม่รู้ใครไปโดนแล้วส่ง report หรือยังไงไม่รู้ ก็ ตอนนี้ก็ ก็เรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดที่ส่งผลต่อ gameplay นะครับ ก็ตอนนี้Reputation ของ Fence จะไม่มีเพิ่มขึ้น เอ้ยไม่จะมี จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าคุณไปฆ่า player ที่ฆ่า player แล้วก็ฆ่า scav อีกทีหนึ่ง ผมจะอธิบายให้ชัดเจนให้ สมมติว่ามี scav อยู่ประมาณ 4 คนนะครับ เหมือน ตัวแรกเป็น scav ธรรมดานะครับ แบบไม่ใช่ player นะถ้า player ก็นับเหมือนกันแต่ว่า สมมติว่ามี scav อยู่ 4 คนนะครับ เหมือนตัวที่ 1ถูกคนตัวที่ 2 ยิง เขาก็จะติดลบ 0.05 เอ้ยลบติดลบใช่ไหมครับของไอ้ fence แล้วถ้าคนที่ 3 มายิงเขาจะได้บวกเพิ่มของ fence แต่ถ้าคนที่ 4 เห็นคนที่ 3 ยิง แล้วคนที่ 4 มายิงคนที่ 3 เขาจะไม่ติดลบแล้ว ก่อนหน้านี้ มันจะติดลบนะครับ ถ้าไปยิง ตอนนี้เขาปรับแล้ว ตอนนี้ถ้ายิงแล้วจะไม่บวกไม่เพิ่มเป็น 0.0 ผมก็เคยมีเคสคล้ายแบบนี้เหมือนกัน ตอนนั้นเล่น Reserve ผมได้ยินเสียงยิงตรงจุดออกที่มันต้องออกพร้อมกันของ scav กับ PMC แล้วเหมือนผมไปทีมกับ player scav อีก 3 คน แล้วตอนพวกผมไปถึงตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็เห็นศพ PMC แล้วก็ เห็นศพ PMC แบบตัวใหญ่เลยตัวเต็มครับเป็นศพตัวเต็มเลย ก็ scav เห็นคนนอนอยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็น scav หรือ player ที่แบบนอน loot ศพอยู่พวกผมก็รุมยิงกันไป แล้วก็ คนหนึ่งยิง scav คนนั้นได้ แล้วพวกผมก็เดินเข้าไป loot แล้วอยู่อีกคนนึงคนที่มาด้วยกันอีกคนนึงก็ยิงคนที่กำลัง loot ศพอยู่ ผมก็ยิงคนคนนั้นอีกทีหนึ่ง มันก็เหมือนที่ผมบอกตอนแรกคือ คนที่สองก็ไปยิงคนคนนั้นเขาก็ติดลบใช่ไหมครับ แล้วก็คนที่สามมายิงอีกทีหนึ่งเขาได้บวก แล้วผมคนที่สี่มายิงก็ได้ศูนย์ถ้าตาม patch ใหม่นะครับ ตามอันเก่าของผมผมติดลบไป <laughs> ก็ชิบหายเหมือนกัน ก็ ขอบคุณที่มาดูมากนะครับ ก็ ชอบที่ถ้าผมมีพูดผิดอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ เพิ่งเริ่มทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน ก็ถ้าพูดติดติดขัดๆก็ขอโทษมากครับ ขอบคุณที่มาดูมากนะครับ กดไลค์กดแชร์อะไรด้วยครับ กด Subscribe นะครับ มาแชร์อะไรในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูมากเลยครับ
If I were to the sea, baby, I never see, for I will fall into the light.
Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me. For I've loved and I have died.